Hello everyone สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูตุ้มอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้คุณครูมีคำศัพท์นะคะ มาให้หนูได้ศึกษาเรียนรู้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรค่ะ Occupation เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพนะคะคำศัพท์พวกนี้ตอนเทอมหนึ่งหนูได้เรียนไปแล้วนะคะลูก เดี๋ยววันนี้คุณครูมีคำศัพท์มาเพิ่มเติมนะคะลูก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ดูอันแรกนะคะ Teacher ครู Student นักเรียน Doctor หมอ Nurse พยาบาล Dentist หมอฟัน Vet สัตวแพทย์ Policeman ตำรวจ Soldier ทหาร Postman บุรุษไปรษณีย์ Fireman พนักงานดับเพลิง Fisherman ชาวประมง Barber ช่างตัดผมชาย Florist คนขายดอกไม้ Baker คนทำขนมปัง Pilot นักบิน Fruit seller คนขายผลไม้ Farmer ชาวนา Gardener ชาวสวน Singer นักร้อง Taxi driver คนขับรถแท็กซี่ Bus driver คนขับรถประจำทาง เชฟ พ่อครัว Waiter พนักงานเสิร์ฟชาย Waitress พนักงานเสิร์ฟหญิง Cashier เจ้าหน้าที่การเงิน หรือพนักงานแคชเชียร์นะคะ Painter ช่างทาสี Engineer วิศวกร Soccer player หรือ Football player นักฟุตบอลนะคะ ต่อไปนะคะลูกคุณครูมีภาระงานให้หนูได้ฝึกทักษะกันนะคะ คุณครูให้น้องหาคำแปลของคำศัพท์ที่กำหนดให้นะคะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพ คุณครูมีให้น้องได้ฝึกทักษะ 16 คำนะลูกนะ ให้หนูแปลเป็นภาษาไทยนะคะ โดยเปิดดูจาก Dictionary หรือว่า ค้นคว้าได้จาก Google นะคะลูก ให้คุณครูขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ไป หาคำศัพท์ทำเองนะลูกนะ หนูจะได้จำคำศัพท์ แล้วก็ จะได้เรียนรู้คำศัพท์นะลูก เพื่อเป็นแนวทางในระดับ สูงๆขึ้นไปนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้คุณครูนำมาฝากแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ See you later bye bye.